มีคนก๊อปกันแล้วตอนนี้
ลงไหนลงไหน
ไอเนี่ยไอเนี่ยดูโทรศัพท์เยอะไอเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหม
เออดูสาบเยอะ
เรียบร้อยตอนนี้เขากำลังดูโทรศัพท์
โอเคสามยาว
<laughs> อะไรเก็บได้เก็บไปก่อนนะตอนนี้ ก็คุณได้ทำมัน
ๆอืม ในเมืองมีไหมวะ มันจะมีอยู่
มีอยู่ เอากูก็เป็นสีแดงนี่หว่า <laughs> ลืมตัวลืมตัว เราไป เอาที่ชุบก่อนก็ได้ วงก็มานี่ด้วยโอ้โหแย่ว่ะ
โอ้มันอยู่นอกกำแพงกูเห็นอยู่
คนเหรอ
ใช่
เอ้ยเรานี่มัน สามตัวตึงห้องเอเลยนะ
ตึงเลย
เออ เดี๋ยวดูวงเราจะไปไหนถ้ามันอยู่แถวเขาก็ขึ้นไปบนเขากัน
ราคา
ไอ้เหี้ยโนชื่อวะนะ
เออเฮียเดียกู
โนเนียม
ไม่ รีบจังวะ
เดกูโนเนียมอ่ะ โอ้ยไม่แม่นเลยเว้ยเฮ้ย มันหนีกันอ่ะมันไม่สู้ว่ะเดี๋ยวมันก็สู้แล้วแหละไม่นาน ไปไหนกันแล้ววะ เออ บวกกับตี้อื่นอยู่หรือเปล่าวะนะ บวกตี้อื่นอยู่นี่หว่า มันมีคิการาคิอะครับ โอ้ยแย่ละ เฮ้ยหลังมีซุปมิสเตอร์คอมเพสอย่างนั้นนะ ล้มแล้วล้มแล้ว เดี๋ยวกูซ้ำเองเดี๋ยวกูซ้ำเอง กฎข้อที่สองมันต้องซ้ำ
Like you cut, G.
แต่มันยังบวกกันอยู่เลยอ่ะนั่นน่ะ เสียงนะไปเจือกหน่อยเจือกหน่อย เอ้ย ซ้ำเลยซ้ำเลย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไม่เห็นตัว
เนี่ยมันอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยล้มแล้วเนี่ย เอ้ยนอกวงว่ะ ทีมหนึ่งบูดไปแล้ว เดี๋ยวสามตีอ่ะสามตี ตีนั้นอยู่บนเขาอ่ะ ไอ้เด็กกูอยู่ด้วยกันดิแล้วก็แตก ไอ้เวนเอ้ย มาอยู่บนหัวกูเลยดีกว่าได้ยินเสียงอยู่
ตัวเลย
จะเอ๋ไหม
ได้เกี่ยวกับมาคุโค้
โอ ยอุ้ยเกือบแตก กูลงไปป้อมเกาะกันนะ โอ้ยในถ้ำนี้เต็มเลย มิสเตอร์คอมเพสเหรอ
สองตัวเนี่ย
เอ๊ะมันอยู่ที่สูงกว่าเราอ่ะ ตีหนึ่งในถ้ำตีหนึ่งอยู่กับเรา หมดว่ะหมดไฟหมด หมดไฟ ข้ามไปเกาะนึงเอ้ย ฝั่งหนึ่งของเกาะ ตีหนึ่งอยู่ด้านล่างมิสเตอร์มันจะซุกมิสเตอร์คอมเพสดีกว่าไอ้ซ้ำมาหน่อยซ้ำมิสเตอร์คอมเพสหน่อยเอ้ยแตกแตกแตก ไอ้ล่างๆเอามาดิ โอเค
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย เอาไฟหมด จะล้มละจะล้มละ ล้มล้มล้ม เอาเดี๋ยว อือฮึ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อนอยู่ แย่ละเอาชุบเพื่อนได้ละ ล้ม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  เพื่อนมันอยู่ไหนวะไอ้บาคุโกอยู่นี่บาคุโกเนี่ย คอเกือบแตกคอเกือบแตก เฮ้ยคอแตก จบแล้วมั้งเนี่ยโอเค ไง ตาแรกของวันเลยเนี่ย
เลย
นะอันนี้ก็ที่หนึ่งแล้วแหละ อืม